น้ำตาล เครื่องเทศ สารพัดของกุ๊กกิ๊ก
กูว่าไม่ใช่ละ
นี่คือเคล็ดลับการทำขนม
น่าอร่อยนะเนี่ยขอกินได้ไหมอ่ะ
ใจเย็นเพื่อนเอาไปให้ผู้เล่น
เอาเหรอก็ได้อ่ะทีนี้ก็ทำการมาปั๊มรูปกัน
ใช่สำหรับรูปแล้วก็เราจะมีเลือกให้อยู่4รูปนะ
แล้วก็ทำการเอาใส่ภาชนะ
โอ้โหพอดีเป๊ะเลยอ่ะสุดยอด
ทีนี้ก็เริ่มเกมได้ ให้แกะออกมาเนี่ยนะบ้าไปแล้ว
ฉันได้วงกลม
อะไรวะเนี่ย
ชิบหายแล้วรูปดาว
ผมไม่รู้ว่าจะต้องได้มาแกะสลักนี่นะ มันต้องห้ามแตกใช่ไหมล่ะผู้คุมไหน ไม่นะผมว่าคงจะออกได้แล้วล่ะนะแค่นิดเดียว ผู้คุมครับ ตายมาหนึ่งคนแล้วว่ะต้องรีบทำ เข็มฉันเอ้าเข็มหายไปไหนเนี่ยเฮ้ยไม่นะเวลามันใกล้หมดแล้วนี่ต้องรีบหาเข็มแล้วอยู่ไหนอ่ะ
คือว่า โอเค นี่
อยู่ไหนล่ะลูกเอ้ย
เพื่อนเข็มในหรือเปล่าเนี่ยฮะ
เข็มเหรอว้าวขอบใจ
<laughs> โอเคเพื่อน
งั้นก็ทำต่อ ทำไมถึงแตกอ่ะ เดี๋ยวผู้คุมอันนี้ไม่ใช่ของผมนะ
ขอโทษไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ
บ้าเอ้ยใครจะไปแกะมาทันเวลาวันเนี่ยดูสีรูปดาวด้วยอ่ะเฮ้ยต้องมีอุปกรณ์เสริมสินะ <laughs> มารู้จักฉันซะแล้วนี่จะได้แกะง่ายขึ้นเอาละนะ ชแวบโอ้โคตรเร็วเลย อ่าฮ่าเสร็จแล้วเรียบร้อยสวยงามมากเลยผู้คุมครับผมทำเสร็จแล้วเย้ อ๋อเจ็บจังอ่ะ
อะไรเนี่ย
นี่มันเกินไปแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ อย่าขยับทำไมอยากตาย
มาเฮ้ยพวกแกด้วย
อย่าเล่นตุกติกไอ้หัวชมพูนี่ตายแน่
เมื่อกี้เขาแค่สะดุดล้มเฉยๆอะทำไมต้องฆ่าด้วยวะ แบบนี้มันไม่เกินไปหน่อยเหรอแล้วเงินน่ะก็แจกได้ไม่ใช่เหรอทำไมต้องเล่นเกมด้วย
ใช่ทำไมต้องเล่นเกมฆ่ากันด้วยวะ
พวกแกมันคนแล้ว
สีแดง <laughs> พวกแก ก็เป็นแค่หมา ไม่ใช่ผู้เล่นชุดใหม่ มา